ทำไมบางคนถึงย้อนอดีตได้ทำไมถึงไปย้อนอดีตได้ให้คุณรู้แบบนี้ จริงๆอ่ะจักรวาลนี้นะคะ มันไม่มีเวลานะคะ ข้างบนเนี้ยไม่มีเวลา มันมีแค่ปัจจุบันขณะเท่านั้นตามที่พุทธศาสนาเขาพูดนั่นแหละ ถูกแล้ว ณ ปัจจุบันขณะ ณ ปัจจุบันขณะจะมีอดีต วัยเด็ก ปัจจุบัน อนาคต ทับซ้อน ซ้อนกันเป็นกระดาษแผ่นเดียวซ้อนกันอยู่ตรงนี้ปึ๊บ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 ดังนั้นถ้าคุณสามารถเปิดข้างบนได้ ศักยภาพในตัวคุณนะ อันนี้อยู่ในตัวคุณทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ ไม่ได้ให้ไปมูข้างนอกนะ มันอยู่ในตัวคุณ คือถ้าคุณสามารถเปิดข้างบนได้นะคะ แล้วคุณดึงพลังงานจากโลกตรงเนี้ยขึ้นข้างบนฟืบผ่านศูนย์พลังงานแต่ละศูนย์ขึ้นได้ ตรงเนี้ยมันเชื่อมโยงกับมิติอื่นที่ไร้รูปอยู่แล้ว ถ้าคุณเข้ามาตรงนี้ได้ตาที่3เปิดได้ หรืออาจจะยังไม่เปิดให้เต็มที่ แต่ถ้าเกิดคุณดึงพลังงานผ่านจุดนี้มาได้ คุณสามารถเคลียร์เงามืดของตัวเองได้ คุณจะสามารถกลับไปหรือย้อนไปเจออดีตอนาคตของคุณได้ ที่มันทับซ้อนกันอยู่ ตรงนั้นนั่นคือความสามารถของเรา